สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวบุญกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเฮาสิมากินบักหอยเดือแหม หอยเดือหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องซื้อมาจากตลาดพรเพชรอืม นี่หอยเดืออันนี้แจ่วแจ่วตำเองพี่สาวดอกตำสาวบุญเฮ็ดบ่เป็น พอดีมาบ้านพี่สาวพี่สาวละชวนกินเพราะว่าเพิ่นน่ะกินแล้วเพิ่นละจงไว้ให้เพิ่นว่ามันขมมันสู้บ่ไหวคันมันขมอีหลีนี่สาวบุญมีอันนี้พี่น้อง บักกะทกโลก เอามาตัดเป็นเทื่อมันอันเซาขม โอ้ยเว้าเว้าไปน้ำลายก็แตกได้เดี๋ยวนี้นะ อัน น้ำลายแตกคิดอยากเป็นตาแซ่บกะด้อเอาห่าหยังวะ อืมอืม เบิ่งเด้อเฮาสิมาซิมกันเบิ่งว่า มันเป็นแนวใดเลีย
เว้าละหัว
ไม่จิ้มแข้ว
บ่ หัวเรา
เอ้ยไม่จิ้มไม่จิ้มฟันจิ้มผลไม้ อันไปล่ะลูกให้อยากได้หลานให้อยากได้เป็นขนมพี่น้องตาฮักตาฮักเด้ สิลองจิ้มเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ หน่วยใดดีน้ออุ้ย บักหอยเดือหรือหอยอีหยังมึงเนี่ยมันเป็นโคโลเคเลเนี่ยเลีย เนี่ย เนี่ย เนี่ยโอ้ยเบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อืม อืม โอ้ยแกะบ่ออกพี่น้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แกะบ่ออก เอ้ามันสิได้กินบ่ล่ะมื้อนี้ โอ้ยตายตาย มันมันแซ่บบ่แซ่บมันแกะบ่ออกบ่ได้กินแล้วมื้อนี้เอ้า เขาไขแนวใดล่ะ ตาย ตายถิ่มซื่อๆ เอาได้แล้วนี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
คือทำใจได้แล้วบ่คุ้ม
อื
มันคือได้
ม ผมปานกินบีบาดนี้ วันบีงัว อืม อืม หวานไปร่มขมเป็นยากินไปโลดพี่น้อง อืม แบบนี้ล่ะอืมอืมเห็นบ่ มามามา เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นบ่อืม อันนี้อหย่างมันน่ะเนี่ย ขี้มันบ่
แซ่บอีหลีก็เจ้าวะ
นั่นแหละ เขาว่าแซ่บจะได้ชิมเบิ่งอืม กินอันนี้มันซะก่อนเนี่ย แต่ว่ามันเผ็ดเผ็ดเอ้ยมันโซ่ขมขมเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวกินหลาย กินอันเที่ยละคำน้อยๆเด้อ แนะนำเอา ไอ้เฮ็ดเปิบเจ้าของซะดอกเอา ลองดูดูลองลองสูตรสูตรใหม่เฮา อันลองกินแบบว่า อันนี้เบิ่งบ่ได้ติดไมค์เด้อค่ะมื้อนี้เสียงอยากคอยจักหน่อยจ้าเอาไปไว้ใส่ไมค์ก็ได้ เอามามานำกันค่ะ อืม แซ่บ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บของแซ่บอีสานนี่หรือตัวนี้ แล้วก็เอาไปหาเอาที่ไหนฮึ หาเอาทั้งคู่บ่
ขุดเรียนเขาไปขุดในขี้ดินลูก
ไปขุดได้ค่ะ ไปขุดเอาในดินมาหันมันเขาไง
มันเขาไง น้ำโคกเขาจะออกไปขุดนะ
อืม อืม
มันกินเห็ดกินหยังแบบมันเพื่อนเขาไปขุดเอากูเบิ่งใน YouTube นะ พญาบ้านหน้าผ้าแสบแล้วไปขุดในหลุม
แซ่บ แซ่บอยู่ผู้ใดมากินขมผมเนี่ยแซ่บพอดี อืม แซ่บค่ะแซ่บ ได้การ อืม แซ่บอยู่ เขามากินอันนี้บ้านนี่อืมเนี่ยเนี่ย ขี่มันบ่เนี่ยก้นมันนะวางก้นมัน พันผัก พันผักหลายๆแซ่บนัว เนี่ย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 นะ
เดี๋ยวพ่อมาพ่อมาไปบ้านย่าไหม
อืม เห็นนะ
ไปบ้านย่ากับพี่ตูน
เอาวะ อืม อืม ขี้มังหอย จะแซ่บอยู่ค่ะรสชาติ แต่ว่าขมแห้งผมก็โตมัน โตมันนี่ขมแบบขมอำลำ อันนี้ขมขมแบบแปลกๆหอยเนี่ยนี่สงสัยมันกินพืชค่ะ
เห็ดกินเห็ด
กินพืชกินเห็ด
กินเห็ด
อืม แต่ว่าน้ำจิ้มเผ็ดแห้งด้วยบัด เผ็ดอะ ตายตายตาย เผ็ดปากปิ้น ฮะ อืมกินไปตัวแล้วมันเผ็ด ไง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองเด้อ มันมีแก้ว เอาน้ำจิ้มหอย มาใส่อัน มากระโรกโลก นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ เด้อกินอีกบ่กี่คำหนึ่ง คนก็ไกลไกลไปไกลไปไกลมาพี่น้องเฮียนไกลทาง
เสียงอะไรไปแก้วบักกะพันมาสู่ที่นี่กินปากไปบ้าง
อืม
สายไหมสายไหมอยู่ในย่างมาสู่ที่กิน
แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีอยู่ แต่ว่าสิมีหมักหอยอีกแบบนึงคล้ายๆกัน แต่ว่าหน่วยมันหน่อยกว่านี้ เขาเอิ้นหมักหอยหอม แซ่บอันนั้นค่ะหอยตัวนั้นมันสิออกแต่ยามฝน กาว่าฝนตกลิ้น อยู่อยู่ตรงภู กินพืชเป็นอาหารคือกัน แต่ว่ามันสิบ่ขม
นี่เสียบ นี่เสียบดีหมดมีดีก็กินได้ ผม
อืม
คุณก็ที่ฟ้าผัวจังไหวแล้วจิ้ม
แซ่บค่ะแซ่บ รสชาติถึงปาก เอื้อยว่านั่งอยู่ข้างๆกันว่าแซ่บอีหลีหรือตั๋วหมู่กินว่าซั่นขมเพิ่นว่าก็แซ่บอีหลีแล้วเนาะพี่น้องมึงได้กินแน่นี่น่ะมึงเนี่ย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 เอามาต่อยก้นคือบักหอยบ้านเฮามันยังสิแซ่บเลยนี่เนี่ยเนี่ยอืมบ่แซ่บไผสิกินเนาะมานั่งหัวขวนกันอยู่ว่าเฮาตั๋วได้เดี๋ยวนี้อืมว่าสิจงไว้ให้อันผัวกินก็บ่ได้จงหรอกพี่น้องเดี๋ยวเราไปหากินใหม่อืมของแซ่บเนาะบ่ปันไผแล้วเนี่ยอีกคำหนึ่งอืมอืม
เดี๋ยวพี่ก็กินเดี๋ยวแม่จะทำหอยให้กินเหมือนกันพี่ก็มีหอยหอยอะไรหอยลาย
อืม
ไปไปเล่นกับพี่ไปไปแม่จะไปเก็บของในบ้านนะ
ร้านย้อนซ่อนทากิน อืมเย้แซ่บค่ะแซ่บการันตี